สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ครับผม สวัสดีช่วงแรงๆหลังเลิกงานครับผม กะ ออกมาไกลบ้านจักหน่อยครับผมพี่น้อง เอาเจ้า กองนุนลงมาครับผม กองนุน นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ นี่ครับอันนี้เป็นสายนะครับเด้อ ฝั่งนี้เป็นไร่นาเขาวานครับผม นี่ครับผมสภาพไม้ หกหกเลยจักสิไปจังได้ดอกพี่น้องหกเหือเลือกเกิน นี่ จักสิใส่จังได้แบบได้ นี่ครับผม นกปลายังเงียบอยู่เด้อครับจะเห็นบินอยู่ครับพี่น้องสองตัว เอาลุยครับผมจักสิหาหม่องใส่ได้จังไดเด้อครับเด้อเดี๋ยวหายางหมุนปลาไปน้ำมันนี่ล่ะ ลองเบิ่งสิมีหม่องใส่บ่ ไปลุ้นน้ำกันครับผมเจ้ากองนุนสิมานบ่มานมื้อนี้ ใส่เจ้ากองนุนบางๆจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ก็อยากหวังผลจักหน่อยอยู่ครับผม มีตัวไม้ครับพี่น้อง รุ่นตัวไม้อยู่ ใส่ขึ้นก็ขันเลยแหละครับผม ตอนนี้นกปลาเงียบกิ๊บเลยครับพี่น้องยังไม่มีตัวใดขันตัวใดนั่นอยู่ เอา รอลุ้นน้ำกันครับผมสิเป็นยังไงมื้อนี้เจ้ากองนุนสิมานบ่ นกปลาบินเขามารวมเลยครับผมมึงย่านนี่พี่น้องเขาไปนะครับเด้อ เพิ่มเข้ามาเลยครับ นั่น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 ไปไปครับพี่น้อง ลงมาเถียงเห็นปะ อือเอาขยับมาแล้วครับขยับมาแล้ว มันเสียงของเจ้าของนู้นหลายคู่หลายนี่ เอาลูกปลาเถียงอยู่ลูกปลาเถียงอยู่ อึ๊บ อึ๊บเอา เอาลงมาแล้วนะครับลูกปลาลงมาแล้วครับเนี่ยครับพี่น้องแต่ว่าอยู่ทางด้านหลัง เอา หมานหมานครับผม หมานหมานพี่น้อง โอ้ยรุ่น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  ปลาคู่สูอยู่ด้วยครับผม เอา เอาเอา มี นกปลาขยับมาอยู่ทางฝั่งด้านทางด้านซ้ายแล้วเริ่มบาดของพะเนียดพี่น้อง หัวมาแล้ว นั่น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  อึก เอา นั่นนะขยับไปแล้วขยับไปแล้ว เต้นงานนั้นงานดีดีอยู่ครับผมพี่น้อง มีลุ้นครับผมแบบอาการแบบนี้ อึ๊บ เว้ยเห็นแล้วบังแล้วบังแล้ว เอาเว้ยคือเต้นออกคือเต้นออก เต้นเขาเต้นออกอยู่บาดนี่ นั่นนั่นนั่น ขยับขึ้นเครื่องแล้วด้วยครับบาดนี้สี่สิบห้าองศา ฝั่งซ้ายของมันเนี่ยครับผมพี่น้อง นั่น เอา ของนู้นเรียกครับผมตอนนี้ ลงเห็นบ่ ยังหันหน้าหันหลังอยู่บาดนี่เอา หมุนลงควงลงควงอยู่บาดนี่ อืม คือตอดขึ้นไปเรื่อยแท้ ตอดไปไกลแท้ อึ๊บอึ๊บขยับลงมาแล้วขยับลงมาแล้ว ขยับมาแล้วครับผม รับพเนียดแล้วนะครับพี่น้องหนาซ่านครับผม นั่นนั่นนั่นโอ้ยางยากยืนยากก็ยังเพิ่งว่าอยู่ อึ๊บ ขยับมาอีกแล้ว ยังอยู่หนาซ่านอยู่ครับผม โอ้ยว่าสิโดดใส่ค้อนเลยบ่แม่นครับผม ยึกยึกยักยักอยู่บัดนี้โดดงานนั้นงานนี้อยู่บัดนี้ เป็นต้นดูน้อยๆกลางๆครับผมพี่น้องหางาใส่ยากยากครับผม งาเป็นตะไคร้ก็อยู่ในไหหน้าเพิ่นพุ่น ปลาเขาวานครับผมเลย ใส่ไป พอบังๆไป ตอนนี้ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมครับหนาซ่านครับพี่น้องทั้งฝั่งทั้งด้านซ้ายละ นั่นยังห้วนไปห้วนมาอยู่ครับผม นั่น ไต่ไปไต่มาอยู่ โดดให้บ่ นกปลาบ่บ่เถียงแล้วเด้อครับเศร้าเถียงแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวขึ้นไปแน่น้อยนึงครับผม เอา เจ้าของมันเปลี่ยนมาเป็นคู่ครับผม นกป่ายังนิ่งคือเขาอยู่เด้อ โอ้เสียงนกป่าคู่ตัวครับพี่น้อง มันเสียงนกป่าคู่ล่ะ เรียกว่าคู่นี่ เสียงน้อยๆ เสียงนกป่าครับผม โอ้ย เอาของนกคู่ละบาทนี่เป็นเสียงของนกคู่ละบาทนี่ ผมเถียงแล้วครับผมเถียงแล้ว แต่ว่านิ่งเลยเด้อครับเถียงอยู่หม่องเก่าเลยบ่ติ่งคิงเด้อบาดนี้ บางหันบ่เถียงแต่ว่าย่าง โอ้ขยับได้แล้วขยับอยู่ขยับอยู่น้อยหนึ่ง ขยับน้อยหนึ่ง อึบอึบอุ้ยมาทางหลัง มาทางหลัง ข้างหลังครับพี่น้องตอนนี้ฟังขวานะครับเด้อของพ่อเนี่ย แล้วก็สีขวามาฟังซ้าย <laughs> เอาตีนุ่มๆอยู่เอา ยืนยากแน่ละงาอ่อน คือมาละนั่นดิผมว่าแล้วตัว ความผมยุ่งเรื่องหุ่นบานนี่ เอาปอนออกมาแล้วครับผมปอนนางมาแล้ว ลงมาลง ลงมาลง ผมซองแล้ว อึบอึบมาแล้วมาแล้วไปแล้วมาแน่เราพี่น้องหยุดบ่ หยุดบ่ หยุดลงมาบ่ ปึ๊บ สองแล้วกลมสองแล้ว ก่อนนั้นก็ดึงไปเรื่อยๆครับผมเรียกไปเรื่อยๆ อึ๊บ หอย บัวหอดครับผม ขยับลงมาแล้วพี่น้อง ขยับลงมาหน่อยนึงครับผม เอา เอา ไปมาแล้วหัวหน้ามาแล้ว อึ๊บโอ้ย ไปตอดลงมาตอดลงมาครับผมพี่น้องเอาเอา แล้วมาเสือเรื่องหัวนะครับบานนี้พี่น้อง ซื้อหัวขึ้นไปเลยครับผม ก็อยู่สูงอยู่ กำลังวนอ้อมอยู่เดี๋ยวนี้ ขั้นมันวืบลงมากับมันผมจะเลี่ยนละ แล้วไงครับผม แล้วไปแล้วครับบาทนี้พี่น้อง เอาสู่กันต่อบุคจังไดคือสีจุติสงคราม นกปลาย่างไปย่างมาอยู่งาเก่าเหรอครับผมตอนนี้ แต่ว่าเจ้าของนู้นนั่นคือเงียบแล้วตั้งแต่แล้วเซิร์นมาอยู่ซื้อหัวแล้วเงียบไปเลยครับผม เสียงอีกป่ะ นกปลาอ้วยไปอ้วยมาอย่างไรนี่ เอาเอาเอา เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ของคุณคู่ครับผมผมเห็นวืมลงซื้อพระเดชแล้วย่านี่ เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คจังหน่อยครับผมพี่น้องไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้คู่ครับผมกล่องนุ่นคู่ คู่เงาๆเลย ถ้าลงไปข้างๆ คันว่าเห็นบินออกจากแม่นละเรียบร้อยละ แต่พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงพระเนตรแล้วล่ะครับผม แต่ผมไม่ได้ยิน โอ้ยก็ว่ามันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องคันเป็นอาการนี้ ผมว่าเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้เห็นดีดขึ้นเลยนะครับนกป่า เอามันแม่นแหละพี่น้อง ในรุ่นละ ว่ามันเริ่มเวิร์มลงควันพะเนียดพอดีพอดีแล้วครับว่าหันบึ๊บลงเลย ว่าเห็นออกเห็นเขานะ ของนู้นก็มิดระบาดนี่ เอา รุ่นแต้มซีของกองนู้นครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันเรียบร้อยแล้วครับผมหมานแล้วล่ะพี่น้อง เฮ้ยคือสิค่ะหมานแท้หมานแท้ เอาเดี๋ยวผมพาเขาไปเช็คเลยครับผมพี่น้องเก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับบาทนี้ผมว่ามันบ่พลาดละมิดไปแล้วแบบนี้พุ่นนะครับพี่น้องไก่พุ่นนะครับเด้อพุ่นละ ไก่พุ่นละพุ่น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  ผมมานั่งอยู่คู่สาครับผม นี่ครับ อันเสียงขวกคากขวกคากมันอย่างนี้ครับพี่น้องเพิ่นมาลามงัวไอ้ลามคุ้ยใช่นี่ครับนี่นี่ไปนี่ผมก็นั่งอยู่ข้างกันเลย ย่างวนไปวนมาอยู่นั่นมันนี่ไม่กินหญ้าอยู่นั่นมันนี่ครับผมนี่ นี่ เสียงขวกคากขวกคากอยู่ พุ่นครับผมไปไปรุ่นน้ำกันเลยครับผม เข้าไปพุ่นละไปแปะใต้ต้นพุ่นผมสิย่างน้ำท่างเนี่ยครับไปนี่จอดมอเตอร์ไซค์ผมสิย่างน้ำคู่สาไปแล้วก็ลงไปพุ่นครับผมไกลๆพุ่น ไปรุ่นอยู่ใต้ต้นเลยครับผมสิเป็นจังไดก็ได้เพราะว่าว่าหนาพลาดครับผม พอผมเห็นลงดิ่งลงซื้อพอดีพอดีแต่ว่ามันก็บังแน่ครับผมพี่น้อง ว่าชัดเจนครับผมเดี๋ยวสิไปเฉลยให้ฟังว่าเป็นยังต้องใส่หวังผลเด้อครับเด้อนกตัวนกป่าตัวนี้ มีหยังพิเศษนะครับผม ให้เข้าไปให้มันได้เห็นเห็นตัวว่าติดพะเนียดก่อนครับผมเดี๋ยวสิเฉลยให้ฟังพี่น้อง ไปเข้าไปเบิ่งกันครับผม ใกล้สิฮอดแล้วครับพี่น้อง ยางหมุนปลามา ข้างหน้าหกหกมีแต่ต้นยูคา นี่ครับผมใส่ไว้ต้นนี้พี่น้อง โอ้ยเรียบร้อยอีกเฮ้ยดิดแล้วครับผมพี่น้องโอ้ย แต้มสีของเจ้ากองนุ้นครับผม เรียบร้อยครับผมออกมาค่อนแรง ใส่เวลาบ่โดนปั่นได้ครับพี่น้องประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบนาทีครับผม เก็บเฉลย เฮ้ย มีแห้งเด้มีแห้งหัวใจเด้ เฮ้ย คัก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  ตั้งกล้องไว้ใส่ระบาดนี่ คุณครับผมเอาเดี๋ยว เราไปบนน้ำกันครับผมพี่น้อง นาน ในที่สุดก็สำเร็จ จัดจนได้ กองนุนเอาจนได้ เว้ยดิ่นปัวปัวเลย พี่น้องเรียบร้อยครับผม กองนุนจัดแล้ว นาน ลงมาเรียบร้อยครับผม กองหนุนมางานเรียบร้อยแล้ว นั่นโอ้ยจะดิ้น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  เรียบร้อยครับผม กองหนุนจัดแล้วพี่น้อง แต้มที่สี่ของมันแล้วครับผมแต้มร่วม ตั้งแต่ย้ายค่ายมา เอาเดี๋ยวคุ้มผาก่อนครับเพิ่นจะเป็นนกจากดินจังหน่อยครับผมพี่น้องจากเปรียวๆจังหน่อย แต่ว่าอยู่บ้านผัดคุ้นคุ้นจับตุ่มกับว่าจากดินจากติง <coughs> แต่มาปลาผัดดินก็เป็นแนวได้ เนี่ย เฉลยพี่น้อง เฮ้ยว่าสิเป็นว่ามันสิบ่ได้ได้อีหลี <coughs> นั่น เนี่ย เอาเมืองไร่ครับพี่น้องเป็นยังไงไร่งามบ่ นี่ครับผมนกป่า ไร่นกป่า มึงหัวมึงหางเพิ่นดู เป็นยังไง มียังดีบ่ เอา ลงมาเบิ่งน้ำกันครับผม นาน ไล่ม่นครับผมพี่น้องเป็นนกไล่ม่นๆเด้อ ไล่ปีกกลุ่มม่นๆครับผมบ่แหลมบ่แหลม เฮ้ย คักคักคักพี่น้องคักใจเลยครับนกตัวนี้นกป่าตัวนี้ เดี๋ยวสิบอกครับว่าเป็นยังไง <coughs> คันแม่นตัวไม้นะครับเด้อพี่น้อง สามกุ๊กครับผม นกตัวนี้ ผมได้ยินเสียงขันอยู่ซื่อนี่แหละผมก็เลยมาตามครับผม เอา คายใส่ระบาดนี่ คันเป็นตัวไม้ก็คือสามกุ๊กครับผมสามกุ๊กเสียงกลางลง น้อง เสียงกลางลงหาหน่อยพุ่นละ คันเป็นตัวไม้ สามกุ๊กครับผม ได้ยินชัดเจนเลยว่าเป็นนกสามกุ๊กครับผมพี่น้อง ตัวนี้ ผมได้ยินเพิ่นขันครับผม ก็เลยเอาเจ้ากองนุ้นออกมาเลยมือนี้ผมมาตามล่องเมืองครับผม เนี่ย <coughs> นี่ พี่น้อง เบิ่งดูครับแม่นอีหลีบ่เป็นสามกุ๊กอีหลีบ่ เบิ่งหัวเบิ่งหยังเพิ่นดู ผมก็ว่าแม่นๆล่ะ หัวจังซี่ คันเป็นสามกุ๊กนี่สุด สุดยอดครับผมพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้องไล่ก็งามๆครับผมไล่เป็นไล่อ่าม่นๆครับผมสนับปีกม่นๆไล่น้อยๆงามครับผมละผมมักไล่จังซี่ล่ะนก เนี่ย ไล่ข้อก็ดีเอาแต่ว่าบ่มีบ่มีความหรอกครับผมที่ที่เขามาเถียงเจ้าอ่า ของนู้นนี่บ่มีความเลยครับพี่น้อง ตามฟังเบิ่งเรียกอย่างเดียวครับผมเรียกแล้วก็ มีคู่เนี่ย ปากน้อยๆครับผม โอ้งามงามนกตัวนี้งามครับ น่าจะเป็นตัวผู้อยู่หรอกครับพี่น้องเขาว่าเขามาสู่อยู่สู่อยู่ช่วงแรกๆแต่เกียบดักห้างครับผมห้างอยู่หน่อยนึงแต่ว่าหันแข็งเป๊กเลย ข้ามข้ามกันหลาย โอ้ ประทับใจหลายครับพี่น้องมื้อนี้ ขอให้เป็นตัวไม้ครับผมเพราะว่าบ่ได้ยินเสียงมันขันโยนนะครับเด้อ ก็บินเขามารวมเลยครับผมบินออกมาจากทาง ทางด้านซ้ายครับผม เขามารวมเลยเขามาปลายแล้วก็สู้กันแต่พุ่นเลยครับผมบ่ได้ยินเสียงเพิ่นขันโยน เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งมาเช็คอีกรอบนึงอยู่หรอกครับผมว่าสิเหลือบ่สามกุกอยู่นี่ ครับผมขั้นใดถือตัวไม้ก็โอ้สุดยอดครับผมพี่น้อง สามกุกขันม้วนครับผม เมื่อวานนี้เห็นเพิ่นขันอยู่ซื่อนี่แหละ ผมก็เลยมาตามเบิ่งเรียบร้อยครับเจ้ากองหนุนจัดได้อีหลี เออ คักคักคัก แต่ว่ามันหัวนกสามกุกน่าจังสิ คือใด เอาเอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผมเป็นกำลังใจให้พรานต้นสายป่านะครับ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจที่ได้มีแห้งใจสู้ครับผม ช่วงนี้ก็แห้ง ยอดคนเบิ่งก็น้อยลงน้อยลงครับผมพี่น้อง จากบุรุษอยากเกิดจากสาเหตุอีหยัง ก็อยากเมื่อยจักหน่อยอยู่ เอาครับไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สู้ต่อครับผม สวัสดีครับ